สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรดาแจ้งกระจ่าง รหัสนักศึกษา หกห้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสามสี่เก้า สาขาบัญชีบัณฑิตค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องสุริยุปราคากันนะคะ สุริยุปราคาเกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลก โคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกันทำให้ดวงจันทร์บดบังแสงจากดวงอาทิตย์ พื้นที่บนโลกบริเวณใต้เงา ของดวงจันทร์จึงมืดลงทำให้เราเห็นเป็นสุริยุปราคานั่นเองค่ะ สุริยุปราคามีด้วยกัน สาม ประเภทค่ะ ประเภทที่ หนึ่ง สุริยุปราคาบางส่วน เกิดจากตำแหน่งของโลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกัน ขณะเกิดสุริยุปราคา ดวงอาทิตย์จะถูกดวงจันทร์บดบังไปเพียงบางส่วนเท่านั้น เราจึงมองเห็นดวงอาทิตย์มีลักษณะเว้าแหว่งค่ะ ประเภทที่สอง สุริยุปราคาวงแหวน เกิดจากดวงจันทร์อยู่ระยะไกลมากจนไม่สามารถบดบังดวงอาทิตย์ได้ทั้งหมด ทำให้เห็นขอบของดวงอาทิตย์เป็นรูปวงแหวนค่ะ สาม สุริยุปราคาเต็มดวง เกิดจากดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมาก จนสามารถบดบังดวงอาทิตย์ได้หมดทั้งดวง เส้นทางที่เงามืดของดวงจันทร์พาดผ่านบนผิวโลก เรียกว่า Path of Totality โอกาสที่จะเห็นสุริยุปราคาเต็มดวงได้นานที่สุดเพียงไม่เกิน เจ็ด นาทีเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุริยุปราคาประเภทใดก็ตาม เราไม่ควรมองด้วยตาเปล่าโดยเด็ดขาดนะคะ ควรมองจาก หนึ่ง กล้องโทรทัศน์สำหรับดูดวงอาทิตย์โดยเฉพาะ หรือกล้องโทรทัศน์ที่ติดแผ่นกรองแสงแบบกระจกเคลือบโลหะค่ะ สอง แว่นดูดวงอาทิตย์ที่ทำจากแผ่นกรองแสงโพลิเมอร์ดำ สาม แผ่นกรองแสงอลูมิเนียมไมลาร์ สี่ กระจกแผ่นกรองแสงสำหรับหน้ากากเชื่อมโลหะเบอร์ สิบสี่ หรือมากกว่านั้น ห้า การดูโดยทางอ้อมโดยอาศัยกล้องชนิดต่างๆ เช่น กล้องรูเข็ม กล้องโทรทัศน์ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ